TIC Thailand ประกาศเที่ยวบินเพิ่มอีกแล้วนะครับ บินรัวๆกันเลยในเดือนพฤศจิกายนนี้ยังไม่หมดหรอกครับ ยังเหลืออยู่อีกเยอะนะครับ บริษัทเอกชนเปิดรับสมัครงานก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นช่างเหล็ก ช่างปูน ช่างไม้ ช่างกระเบื้อง รับมากถึง 500 คนนะครับ รับรองงานนี้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ถูกหลอกลวงอย่างแน่นอน ใครสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ เริ่มจากทางเพจ TIC Thailand กันก่อนเลยนะครับ วันนี้ก็ประกาศเที่ยวบินเพิ่มอีก 1 เที่ยวบินนะครับ ก็เป็นเที่ยวบินวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 สายการบิน L1 LY 082 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะต้องเข้าไปดู QR Code ที่จะต้องสแกนเข้ากลุ่ม LINE ของเจ้าหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้นะครับ และต้องเข้ากลุ่มภายในวันที่ 17 ตุลาคม 2567 ก่อนเวลา 16.30 น.นะครับ หากไม่ดำเนินการก็ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ คงไม่พูดมากแล้วนะครับ เพราะว่าเราพูดรายละเอียดเรื่องการเข้ากลุ่มไลน์หลายครั้งละ ใครเข้าไม่ได้เข้าไม่เป็นหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สรุปตอนนี้มี 10 เที่ยวบินแล้วนะครับ ต้องขออภัยจริงๆ ช่อง Lungnoi สรุปผิดมาหลายคลิปเลยนะครับ เนื่องจากมันหายไปเที่ยวบินนึงนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นช่อง Lungnoi อาจจะเบลอๆนะครับ กลายเป็นว่าตัวเลขมันหายไปไฟล์หนึ่งเลยนะครับ เต็มๆ แต่ตอนนี้สรุปมาให้แล้วนะครับ ก็มีทั้งหมด 10 เที่ยวบินนะครับ วันที่ 5 2 เที่ยวบิน วันที่ 6 1 เที่ยวบินนะครับ วันที่ 12 2 เที่ยวบิน วันที่ 13 2 เที่ยวบินนะครับ แล้วก็วันที่ 14 1 เที่ยวบิน วันที่ 16 1 เที่ยวบิน และก็ล่าสุดนะครับ เพิ่งอัปเดตวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ รวมนะครับ เดือนพฤศจิกายนมีบินทั้งหมด 434 คนแล้วนะครับ ถามว่าหมดแล้วยัง ยังไม่หมดแน่นอนนะครับ เพราะทางสถานีไทย PBS ได้เคยรายงานไว้นะครับว่าเที่ยวบินของเดือนพฤศจิกายน 2567 มีแผนการจัดส่งอยู่ที่ 800 ถึง 900 คน ตอนนี้ตัวเลขที่เจ้าหน้าที่ประกาศเที่ยวบินมานะครับ มี 434 คนนะครับ ถ้าตามข่าวนะครับที่ออกมาจริงว่า 8 ถึง 900 เนี่ยแสดงว่าตอนนี้ มีอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะบินวันไหนบ้างนะครับ ถ้าบินเยอะขนาดนี้แล้วหลายเที่ยวบินขนาดนี้ คนที่รอสัมภาษณ์เดือนพฤศจิกายนอาจจะต้องทำใจหน่อยนะครับ อาจจะมีการสัมภาษณ์ที่น้อยนะครับ น้อยลงแน่นอนแหละ ทำไมช่อง Lungnoi พูดแบบนี้ เพราะปกติที่เห็นเจ้าหน้าที่ทำงานมานะครับ เจ้าหน้าที่จะไม่สัมภาษณ์ในวันที่เขากำหนดเป็นวันบินนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ ทุกอย่างมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากมีการเร่งจัดส่งให้มากขึ้นเนี่ย อาจจะมีการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่เข้ามาทำงานตรงนี้มากขึ้นนะครับ ยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงจะต้องติดตามข่าวสารเรื่องคิวสัมภาษณ์ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ หวังว่าน่าจะมีนะ แต่อาจจะน้อยหน่อยแหละครับ ทีนี้ผมมีข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับ จากที่มีการสอบถามเรื่องงานก่อสร้างที่อิสราเอลนะครับ มีการส่งในกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซต่างๆ ว่าเป็นงานจริงไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าที่เห็นในเฟซในไลน์จริงไม่จริงไม่รู้นะครับ ช่อง Lungnoi ย้ำหลายครั้งว่าไม่สนับสนุนให้ไปสมัครงานผ่านเฟซผ่านไลน์นะครับ ให้ทุกคนมาดูข้อมูลที่เป็นทางการบนเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐนะครับ ก็คือเว็บของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้มีงานก่อสร้างอิสราเอลมาฝากด้วยจำนวนมากถึง 500 คนเลยนะที่เขารับสมัคร เดี๋ยวทุกคนทำตามช่อง Lungnoi นะครับ ให้ไปที่ Google พิมพ์คำว่ากองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ จากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศครับ เมื่อคลิกเข้ามาจะเจอเว็บไซต์ของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ ให้ทุกคนมาที่ไอคอนตัวนี้นะครับ ประกาศรับสมัครงานนะครับ ตรงนี้เลย กดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความประกาศรับสมัครเพื่อไปทำงานในต่างประเทศนะครับ จะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกเป็นของรัฐเป็นผู้จัดส่งนะ ลองดูงานของรัฐก่อนนะว่าช่วงนี้มีงานอะไรบ้างนะครับ ช่วงนี้จะมีการรับสมัครอยู่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามประกาศด้วยกันนะครับ อันแรกก็จะเป็นงานบรูไนนะครับ อันที่ 2 จะเป็นงานที่เกาหลี งานวีซ่า E8 นะครับ แล้วก็อันที่ 3 จะเป็นงานที่บรูไนเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ช่อง Lungnoi จะไม่พูดถึงเรื่องงานของรัฐจัดส่งนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอมาดูงานของบริษัทจัดส่งเลยนะครับ ก็จากเมื่อกี้ข้อที่ 1 เนาะ เราก็มาดูข้อที่ 2 นะครับ ซึ่งเป็นประกาศรับสมัครโดยบริษัทจัดหางานเอกชนเป็นผู้จัดส่งนะครับ ก็สามารถคลิกดูประกาศต่างๆ ได้ตรงนี้นะครับ คลิกไปได้เลย เมื่อคลิกเข้ามานะครับ จะเจอการประกาศรับสมัครนะครับ หลายประกาศเลยนะครับ วันนี้ที่เราจะเข้ามาดูนะครับ ก็คือเป็นงานอิสราเอล เห็นไหม เพิ่งมีประกาศเข้ามา 2 อันเลยนะครับ ก็จะเป็นช่างงานก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ คลิกไปที่ประกาศที่เราสนใจได้เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามานะครับ คุณจะเจอหนังสืออนุญาตให้รับสมัครคนหางานนะครับ มันจะมีชื่อบริษัทจัดหางานอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับ ช่อง Lungnoi ไม่สามารถเปิดเผยชื่อบริษัทแล้วก็เบอร์โทรบริษัทได้นะครับ ทุกคนที่อยากสมัครงานต้องเข้าไปดูเว็บไซต์เองนะครับ เมื่อท่านเข้าไปดูเว็บไซต์เอง ท่านจะเห็นชื่อบริษัทและเบอร์โทรนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามทางบริษัทได้นะครับ ในประกาศเมื่อสักครู่จะเห็นว่ามันมี 2 ประกาศใช่ไหมครับ ช่อง Lungnoi ตรวจสอบแล้วเป็นของบริษัทเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นคนละนายจ้าง นายจ้างจะชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกประกาศหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ครับ อีกประกาศจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นคนละนายจ้างนะครับ อันนี้คือกรอบสีแดงไว้ให้ คือคุณต้องดูชื่อบริษัทแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เอาไว้ติดต่อเวลาเราจะสอบถามเรื่องค่านายหน้า หรือว่ารายละเอียดอย่างอื่น อายุการรับสมัครเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีทางประกาศนะเขาไม่ได้บอกรายละเอียดมากมายนะครับ งั้นเดี๋ยวเราดูประกาศอันแรกกันก่อนนะครับ จะเป็นนายจ้างอินัทแมนพาวเวอร์นะครับ โอเค ของนายจ้างอันแรกนะครับ จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 9 ธันวาคม 2567 มีทั้งหมดอยู่ 4 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยตำแหน่งช่างเหล็กฝีมือชายนะครับ รับจำนวน 50 คน ช่างไม้ฝีมือชายรับจำนวน 100 คน ช่างกระเบื้องฝีมือชายรับจำนวน 50 คน แล้วก็ช่างปูนฝีมือชายนะครับ รับ 50 คน ทั้งหมดนะครับ รวม 4 ตำแหน่งเนี้ยรับสมัคร 250 คนนะครับ อัตราค่าจ้างจะอยู่ที่ 5,880 เชเกลนะครับ หรือประมาณ 58,380 บาทนะครับ อันนี้เป็นตามอัตราแลกเปลี่ยนที่เขาคิดประมาณ 10 บาทนะครับ แต่ตอนนี้มันน้อยกว่านั้นนะ ก็อันนี้ก็ต้องทำใจเรื่องอัตราค่าแลกเปลี่ยนนะครับ ที่เงินบาทของเรามันแข็งค่าขึ้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกประกาศหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประกาศนายจ้างมาลกัมแมนพาวเวอร์นะครับ ก็รับสมัครเหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ รับสมัครตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 9 ธันวา 2567 รับทั้งหมด 4 ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นช่างเหล็กฝีมือชาย 50 คน ช่างไม้ฝีมือชาย 100 คน ช่างกระเบื้องฝีมือชาย 50 คน แล้วก็ช่างปูนฝีมือชาย 50 คนนะครับ รวม 4 ตำแหน่งจำนวน 250 คน อัตราเงินเดือนเท่ากันนะครับ 5,880.02 เชเกล หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 58,380 บาท เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขการจ้างนะครับ ทั้ง 2 ประกาศเงื่อนไขการจ้างเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ ข้อแรกระยะเวลาการจ้างงาน 1 ปี ขยายเวลาการจ้างงานได้มากถึง 5 ปีนะครับ ข้อ 2 ทำงานวันละ 8 ชั่วโมง ทำงานสัปดาห์ละ 6 วัน ทำงานปกติ 182 ชั่วโมงต่อเดือน ค่าล่วงเวลา 54 ชั่วโมงต่อเดือนนะครับ รวมทำงานทั้งหมด 236 ชั่วโมงต่อเดือนนะครับ ข้อที่ 3 นายจ้างจัดหาที่พักให้โดยไม่คิดมูลค่า ข้อที่ 4 ค่าอาหารลูกจ้างต้องเป็นผู้รับผิดชอบเองนะครับ ข้อที่ 5 ค่าบัตรโดยสารเครื่องบินไปและกลับประเทศอิสราเอลลูกจ้างต้องเป็นผู้รับผิดชอบเอง ข้อที่ 6 ค่าล่วงเวลาตามกฎหมายแรงงานประเทศอิสราเอลกำหนดนะครับ สรุปนะครับ สัญญาสามารถต่อได้ประมาณ 5 ปีนะครับ แล้วก็มี OT ให้ 54 ชั่วโมงต่อเดือน ที่พักฟรีแต่อาหารนะครับ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินไปและกลับเราต้องออกเองนะครับนายจ้างไม่ได้จ่ายให้ ก็ลองเอาไปคำนวณดูนะครับ ว่าคุ้มค่าที่เราจะไปทำงานไหม แต่ถ้าเท่าที่ช่อง Lungnoi อ่านมาหลายประกาศรับสมัครงานนะครับ งานที่อิสราเอลถือว่าค่าตอบแทนสมน้ำสมเนื้อที่สุดแล้วนะครับ กับค่าใช้จ่ายที่เราอาจจะต้องเสียให้กับบริษัทจัดหางานนะครับอ้อลืมนะครับ ว่านี้เป็นของบริษัทจัดหางานนะครับ มันจะมีค่าบริการจัดหางานหรือว่าค่านายหน้านะครับ ซึ่งท่านจะต้องโทรสอบถามเขานะตามเบอร์โทรของบริษัทนะครับว่าค่านายหน้าเท่าไหร่ครับนะครับ เพื่อที่เราจะได้ดูว่าคุ้มค่าที่จะไปทำงานไหม ยังไงก็อันนี้เป็นงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อย่าไปเชื่องานตามหน้าเฟซหน้าไลน์นะครับ สุ่มเสี่ยง แล้วเวลาคุณได้ยินชื่อบริษัท อย่าคิดว่าชื่อบริษัทเหมือนกันแล้วจะเป็นงานที่เดียวกันนะ มิจฉาชีพมันชอบแอบอ้างว่าเป็นบริษัทนั้นบริษัทนี้นะครับ ผมถึงบอกทุกครั้งว่าเวลาประกาศรับสมัครต้องมาดูที่เว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศเท่านั้น เพราะเบอร์โทรที่หน่วยงานราชการประกาศ นั่นคือเบอร์ทางการนะครับ เป็นเบอร์ของจริงที่เราจะไม่ถูกหลอกอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าไปดูตามเฟซตามไลน์เนี่ยมันอาจจะมีจริงบ้างแหละ แต่ก็เสี่ยงที่จะโดนมิจฉาชีพหลอกนะครับ อันนี้เตือนด้วยความหวังดีเนื่องจากมีคดีความที่เจ้าหน้าที่จะต้องไปช่วยเหลือที่แรงงานถูกหลอกเนี่ยจำนวนมากเลยนะตอนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ใครที่สมัคร TIC Thailand รุ่นที่ 17 ช่วงนี้ต้องติดตามข่าวสารหน้าเพจ TIC Thailand อย่างใกล้ชิดเลยพลาดไม่ได้นะครับ ช่อง Lungnoi ยังพลาดเลยนะ ไม่รู้ยังไงว่าเที่ยวบินหายไปเที่ยวบินหนึ่งเนี่ยตัวเองยังไม่รู้ตัวเลยนะครับ แล้วก็บริษัทเอกชนเนาะก็เริ่มเปิดรับสมัครนะครับจำนวนมากถึง 500 คนเนี่ยถือว่าจำนวนมากพอสมควรนะครับ ใครที่ไม่ได้สมัคร TIC รุ่นที่ 17 แล้วมีฝีมือเรื่องงานก่อสร้างนะครับ ก็สามารถสมัครบริษัทเอกชนที่ช่อง Lungnoi แนะนำได้นะครับ ย้ำว่าทุกคนต้องไปดูหน้าเว็บเอง เพราะบริษัทเอกชนช่อง Lungnoi ไม่สามารถเปิดเผยชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของบริษัทจัดหางานได้นะครับ เพราะว่ามันจะผิดกฎหมายโฆษณานะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ